สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย บอสบอยโพสต์แบบนี้ ชอบมาก บรรยากาศแบบนี้ดีต่อใจ FC แห่ชื่นชมรัวๆ พี่น้อง ก็คือว่าล่าสุดเมื่อวานนี้บอสบอยเพิ่นก็ไปแสดงอยู่บ้านอีหลำพี่น้อง เพิ่นก็ไปประจำทุกปีพี่น้องจ้า 9 ปีก็ 9 ปีหมอลำใจเกินร้อยก็ไปทุกปี ปีหน้าเพิ่นก็จ้างต่ออีกเป็นปีที่ 10 พี่น้อง สุดยอดมากจริงๆ คนหลายหลายพี่น้อง จนว่าสอดแจ้งคนก็ยังเต็มหน้าฮ้านคือเก่า บอสบอยลาวก็ว่าชอบมากบรรยากาศแบบนี้ ลาวก็ถ่ายรูปโพสต์ให้เบิ่งพี่น้อง ลาวโพสต์ ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ ผู้ชมและผู้แสดงดีต่อใจ มีต่อใจกันถึงได้อยู่ด้วยกันจนถึงสว่าง แม่นเนาะพี่น้อง มีใจต่อกันจึงได้อยู่นำกันจนถึงสว่าง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง สุดยอดมากจ้า หมอลำใจเกินร้อยชอบมากที่สุดเลยค่ะ ไปชมหน้าเวทีใจเกินร้อยเทื่อใด หมอลำบ่เลิกบ่กลับบ้านจ้า ว่าซั่นพี่น้อง สุดยอดมากหลายพี่น้องจ้า FC ว่าคันหมอลำบ่เลิกก็บ่กลับบ้าน สุดยอดทั้งนักแสดงทั้งผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รักใจเกินร้อยนะคะ ใจเกินร้อยคือที่หนึ่งเลยค่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็หลายหลายพี่น้อง ผู้ชมเยอะมาก น่าปลื้มใจแทนใจเกินร้อย พระเอกนางเอกเต็มเวทีเด้อ สวยงามทุกคนเลยจ้า นึ่งข้าวใส่บาตรบ่เป็น ม่วนละบ่พี่น้อง ม่วนคักม่วนแน่ ใจเกินล้านไปเลย อยู่ไสจนพี่น้องลืมนอนพุ้นเด้อ มีแต่ผู้ลำม่วนๆ เด้อจ้า แม่นพี่น้องจ้า มีแต่ผู้ลำม่วนๆ พี่น้อง FC ก็อยู่จนสอดแจ้งนำหมอลำ หมอลำเก็บฮ้านก็จั่งค่อยกลับบ้านเนาะพี่น้องจ้า คันหมอลำม่วนนี่มันสุดยอดอีหลีเด้พี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆ พี่น้องจ้า สุดยอดมาก ใจเกินร้อยทั้งผู้แสดงและท่านผู้ชม สุดยอดเลยค่ะ คนดูไม่ถอยเลย ขอให้ปังๆ ตลอดไปนะคะ ใจเกินร้อย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า พี่น้อง FC เต็มหน้าฮ้านพี่น้อง สุดยอดมากจริงๆ ปังๆ เด้อค่ะทุกคน ทั้งหมอลำ ฮักใจเกินร้อยเด้อจ้า สุดยอดแล้วค่ะ หมอลำใจเกินร้อยคนเยอะมาก ดีใจกับทีมงานใจเกินร้อย คนล้นสนามเลยค่ะ สุดยอดมากจริงๆ แม่นพี่น้องจ้า FC กำลังไหลเข้ามาคอมเมนต์รัวๆ คือแจ้งจ่างป่างเลย คนเต็มหน้าฮ้านพี่น้อง สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้อง ทุกคนรักหมอลำใจเกินร้อยเด้อจ้า ปีเก้าปังมากเด้อ ฟังลำดีคักแท้ สุดยอดมากอีหลีจ้า ซั่นพี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆ เลย บอสบอยคือที่สุดเลยจ้า พ่อน้องเพชรน้องพลอยน่ารักที่สุดเลย พี่น้อง แม่นพี่น้องจ้า สุดยอดมากจริงๆ จ้า ขอให้แฟนๆ รักแฟนหมอลำประทับใจทุกๆ งานนะคะ มันๆ ปังๆ โชว์ที่อลังการ ชื่นชมผลงานทุกๆ วัน ทุกจังหวัดทุกสถานที่นะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า แม่นพี่น้องจ้า FC หมอลำใจเกินร้อยหลายหลายของบอสบอยซอแอนพี่น้อง ก็ขอให้บอสบอยซอแอน หมอลำใจเกินร้อย อรดีแบรนด์ ทีมงานสู่ผู้สู่คนเดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย